นอกจากวิชา STEM และ STEAM ที่สามารถนำหลากหลายวิชามาบูรณาการการสอนให้เด็กคิดได้คิดเป็นแล้ว ยังมีการบูรณาการวิชาอื่น ๆ ได้อีกหรือไม่ ที่คุณครูสามารถพัฒนาศักยภาพทั้งด้าน IQ EQ MQ และที่สำคัญพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาในโลกที่กำลังถูก disruption ครับ ครูคลับ คลับของคุณครูวันนี้ ชวนคุณครูมาดูกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการทุกกลุ่มสาระเข้าด้วยกัน ที่ได้ทั้ง IQ EQ MQ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทักษะ soft skills การคิดวิเคราะห์ ไตร่ตรอง แยกแยะ และแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณ ซึ่งตอบโจทย์การผลิตทรัพยากรมนุษย์ให้เป็นคนดีและเก่งครับ
วิชาทั่วๆไปค่ะปกติเราก็เรียนคล้ายๆกับโรงเรียนทั่วๆไปเนาะ ที่เรามีเรื่องของการเรียนการสอนแบบบูรณาการเข้ามา ก็มีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อที่อยากจะให้เด็กๆนะคะเขาได้เชื่อมโยง การเรียนการสอนแบบบูรณาการเนี่ยเราจะใช้วิธีการโดยบูรณาการภายใต้หัวข้อเรื่องเดียวกัน การทำบูรณาการเนี่ยค่ะก็คือมันสร้างได้ทั้งในส่วนของคุณครูด้วย คุณครูก็ต้องมานั่งคิด <laughs> เพราะว่าคุณครูเองก็เคยถูกเรียนมาแบบนั้นแบบแยกส่วน แต่พอเอาทุกอย่างเข้ามารวมกันคุณครูเขาก็ต้องคิดความเชื่อมโยงให้ได้กับกลุ่มสาระของตัวเอง แล้วก็คิดกิจกรรมต่างๆ ที่จะทำให้เด็กๆเกิดการเรียนรู้ แล้วก็เข้าใจในหัวข้อเรื่องที่เราอยากจะสื่อสาร หรือว่าอยากจะให้เด็กเข้าใจแล้วก็มีทักษะในเรื่องนั้นๆนะคะ
แล้วหนูก็เลือกนะว่าสิ่งของที่อยู่ในมือ อันไหนที่เป็นสินค้าที่จำเป็นกับไม่จำเป็น
คณิตศาสตร์เนี่ยมันจะมีโจทย์ปัญหาค่ะโจทย์ปัญหาในการที่จะคิดนะคะเด็กป .1 ป .3 ก็มีคณิตศาสตร์มีทั้งการบวกการลบการคูณการหารนะคะเราก็ใช้หลักคิดตรงนี้ค่ะเพื่อสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงๆไม่ว่าเราจะไปซื้อของหรือไปอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเอาเงินไปซื้อแล้วเราเขาจะได้รับตังค์ทอนเท่าไหร่อะไรเงี้ยตอนแค่ป .1 2 3เนี่ยแค่สังเกตว่าแต่เป็นเหรียญเป็นธนบัตรนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ยังไงอะไรแบบนี้ค่ะให้เด็กๆรู้ชนิดของเงินค่ะแล้วก็รู้ค่าของเงินว่าเงินมี2ชนิดมีชนิดที่เป็นเหรียญและก็ชนิดที่เป็นธนบัตร นะคะแล้วก็ให้เด็กเขาได้สังเกตว่าชนิดที่เป็นเหรียญมีเหรียญอะไรบ้างแล้วก็ชนิดที่เป็นธนบัตร มีฉบับละเท่าไหร่แล้วให้เขาสังเกตว่ามันแตกต่างยังไง ชนิดแบบเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญเหมือนกันที่มีค่าแตกต่างกันเขาให้เขาสังเกตดูว่ามันมีความต่างกันอย่างไรแล้วก็ที่เป็นธนบัตรก็ดูว่าธนบัตรฉบับละเท่าไหร่มันมีสีอะไรมีรูปร่างยังไงขนาดยังไงอะไรเนี่ยค่ะเรื่องของคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องของเงินอยู่แล้วนะคะให้อ่านค่าของเงินชนิดของเงินนะคะแล้วก็เรียงลำดับ จำนวนจากน้อยไปมากหรือว่าจากมากไปน้อยนะคะแล้วก็บูเข้าไปกับเรื่องของรายรับรายจ่ายรายรับรายจ่ายก็ยังอยู่ในคณิตศาสตร์อยู่ค่ะว่านักเรียนสามารถที่จะบันทึกรายรับรายจ่ายว่าสิ่งที่เขาหาเงินมาได้คือเป็นรายรับแต่ถ้าสิ่งที่เขาจ่ายเงินไปซื้อสิ่งของอะไรนี่คือเป็นรายจ่ายแล้วให้ดูว่าแต่ละวันรายการที่เป็นรายรับมีกี่รายการแล้วก็รายจ่ายกี่รายการแล้วก็มีเงินคงเหลือเท่าไหร่แล้วเหลือแล้วเขาไปทำอะไรนะคะอันนี้เป็นการฝึกให้เด็กได้คิดนะคะแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตได้ด้วยค่ะ20 บาทนะคะแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย50 บาทแล้วก็มา ฉบับละ100 บาทนะเกตดูนะว่าเราสังเกตเงินว่ามันต่างกันตรงไหนแต่ละฉบับนะคะมันต่างกันตรงไหนนะคะ
คำถามเป็นเทคนิคที่สำคัญมากค่ะในการที่จะทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ เพราะว่าเด็กเล็กๆอะค่ะเด็กเล็กๆบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกอะไรคือความรู้อะไรคือคุณธรรมอะไรคือพอประมาณอะไรก็ไม่รู้ภูมิคุ้มกันอะไรเขาไม่รู้เพียงแต่ว่าคุณครูจะต้องสามารถใช้คำถาม เพื่อที่จะเชื่อมโยงให้ไปสู่เป้าหมายที่เราอยากให้เกิดเพราะฉะนั้นเทคนิคการใช้คำถามสำหรับครูสำคัญมากในการที่จะช่วยให้เด็กเกิดการเรียนรู้
โอ้เศรษฐกิจย่ำแย่เราต้องได้เงินพ่อแม่ให้เงินมาเท่าไหร่ต้องทำไมซื้อหมดเลยใช่ไหม เราต้องทำไมลูก เราต้อง เก็บเอาไว้ใช่ไหมคะเราจะทำยังไงล่ะเราจะไปซื้ออะไรมั่ง
ซื้อของที่จำเป็น
อ๋อ ซื้อสินค้าที่จำเป็นอะไรมั่งล่ะที่จำเป็น อาหาร อะไรอีกยารักษาโรคเจ็บไข้ไหมเสื้อผ้า บ้าน น้ำดื่มโอ้โหใช่คนเราไม่มีน้ำอยู่ได้ไหมคะไม่ได้นะคะแล้วมีน้ำอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะซื้อสินค้าเราต้องทำไมก่อนคะ คิดก่อนซื้อว่าสิ่งนั้นมันจำเป็นหรือไม่จำเป็นสองนอกจากรู้ว่าจำเป็นไม่จำเป็นแล้วเราต้องคิดกับอะไรอีกเราต้องไปคำนึงถึงอะไรอีก คำนึงถึงเงินหรือรายรับที่เรามีใช่ไหมลูก
We save money.
ที่เราเวียนฐานบูรณาการเราจะเวียนฐานทุกกลุ่มสาระนะคะเด็กๆก็จะเรียนรู้แต่ละฐานแต่ละฐานซึ่งสาระนั้นก็จะมีเรื่องที่แบบว่าหรือความรู้ในฐานตัวนี้นะคะเสร็จแล้วตอนเด็กๆก็จะมีการสรุปค่ะว่าจากที่เขาไปเรียนรู้ตามฐานต่างๆเนี้ยเขาได้เรียนรู้อะไรบ้างค่ะแล้วก็ถอดบทเรียน2 3 4ถอดบทเรียน พอเพียงค่ะ2ก็คือ2เงื่อนไขความรู้กับคุณธรรม3ก็คือ3หลักการในกระบวนการทำงานเราต้องใช้อะไรเหมาะกับอะไร ใช้เงินเหมาะกับวัยไหมใช้สินค้าเหมาะกับวัยของเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อให้เด็กมันสอดคล้องและมีเหตุผลยังไงในการใช้เงินให้เหมาะสมกับวัย
โอเคอย่างแรก เค้ก
ไม่จำเป็น
แน่ใจเหรอ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
โอเคโอเคไม่จำเป็นโอเคโอเค
ไม่จำเป็น
โอเคครับทำไมมันไม่จำเป็นอ่ะ
เอ้าไม่มีเค้กก็อยู่
อ๋อไม่มีเค้กก็อยู่ได้ต่อไปนาฬิกา
จำเป็น
จำเป็นไหม
จำเป็นจำเป็น
ทำไมจำเป็นอ่ะ
จำเป็นเพราะว่าดูเวลา
กิจกรรมนี้คือสอนให้น้องรู้ว่าสิ่งไหนที่จำเป็นแล้วก็สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นใช่ไหมครับน้องเขาเวลาจะเลือกซื้อของเนี่ยน้องเขาจะได้รู้ว่าอันนี้จำเป็นนะอันนี้ไม่จำเป็นนะอันนี้ไม่จำเป็นก็ ซื้อไม่ต้องซื้อก็ได้เราซื้อแต่ของที่จำเป็นก็จะได้ช่วยประหยัดตังค์พ่อแม่มากขึ้นครับ
น้องสามารถนำปรับไปใช้ได้จริงค่ะเพราะว่ามันสื่อถึงชีวิตโดยตรงของเราอย่างที่แบบว่าในชีวิตของเราต้องมีการใช้จ่ายอยู่แล้วและแน่นอนแบบว่าเด็กมันต้องอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้น้องก็จะได้เห็นแบบความเป็นจริงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าการเรียนรู้เงี้ยมันเข้าถึงเด็กได้ง่าย
การเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์นะกุ้งว่านะ เพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยไม่ว่าจะเรียนรู้อะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้านอาชีพด้านอะไรก็ตามคือเราคนเรามันต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
เกม เลือกอาหารที่มีประโยชน์
เมื่อเด็กๆวนรอบฐานความรู้ในแต่ละกลุ่มสาระวิชาแล้วก็มาถึงการปฏิบัติจริงในตลาดจำลองที่เด็กๆแต่ละกลุ่มจะได้เงินสมมุติมาซื้อของซึ่งแน่นอนว่าเงินที่ได้มานั้นก็ไม่เพียงพอแล้วเด็กๆจะแก้ปัญหาที่ต้องใช้ความรู้คู่คุณธรรมจากสถานการณ์ที่พวกเขากำลังเผชิญอย่างไรเมื่อเราเห็นกระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดแล้วเพื่อไขความกระจ่างกันอีกสักนิดในการออกแบบการจัดการเรียนรู้เรื่องหนูน้อยนักออมก็ต้องยกหน้าที่ให้กับผู้เชี่ยวชาญครับ
เงินจริงๆเราได้195 บาทพี่เขาไม่รับพี่หนูอ่ะ ซื้อน้ำซื้อน้ำซื้อน้ำเหรอ
5 บาทกี่บาท 55 บาทมีเงินกี่บาท100 บาทต้องทอนกี่บาทคะ ทอนเท่าไหร่ ตอน45ใช้อะไรได้บ้างครูมีเหรียญ5ต้องใช้เหรียญ5กี่เหรียญ อ้าวเหรียญ5 1เหรียญเอา1เหรียญเอาครบแล้วสิเอาไป ครบแล้ว อ๋อยังขาดอีกกี่บาท อ้าว
ที่นี่เราจะใช้เขาเรียกว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาให้เด็กๆได้คิดเชื่อมโยงเพราะว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นหลักคิดค่ะเป็นหลักคิดหลักในการตัดสินใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็จะมีอยู่สองเงื่อนไขหลักๆคือความรู้เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆเรียนเราก็จะต้องให้เด็กๆสะท้อนเขารู้อะไรอ่ะการเรียนครั้งนี้เขาได้เรียนรู้อะไรบ้างในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าความรู้ใหม่อะไรต่างๆที่เขามี ประกอบกับคุณธรรมอันนี้คือเงื่อนไขสำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเกิดคุณธรรมอะไรต้องมีคุณธรรมอะไรถึงจะสามารถเรียนรู้ได้นอกจากนั้นก็จะมีกระบวนการในการคิดก็คือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันพอเหมาะพอประมาณไหมนั่นคือหลักของความพอประมาณแล้วเหตุผลที่ทำทำไมถึงทำเพราะอะไร ภูมิคุ้มกันก็คือว่าเขามีการวางแผนยังไงเพื่อที่จะทำให้งานของเขาประสบความสำเร็จหรือไม่ถ้ามันจะมีความเสี่ยงหรือว่ามันจะมีอะไรที่ทำเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเขาจะมีวิธีการวางแผนในการแก้ปัญหานั้นอย่างไรอันนี้คือหลักคิดและเมื่อใช้เงื่อนไขความรู้เงื่อนไขคุณธรรมประกอบกับใช้หลัก เหตุผลพอประมาณภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยผลที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ4มิติ มิติวัตถุเกิดอะไรขึ้นเขาใช้สิ่งของคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนมิติสังคมทำแล้วเขาเกิดความรักความสามัคคีกันไหมเอื้อเฟื้อกันไหมมิติวัฒนธรรมเขาได้นำภูมิปัญญาต่างๆหรือว่าความเชื่อความรู้ค่านิยมต่างๆเข้ามา ใช้ไหมเพื่อที่จะให้สิ่งเหล่านั้นมันสืบทอดไปรวมถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆต้องไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนการสอนของเราที่นี่ค่ะเวลาที่เด็กๆเรียนรู้อะไรเราจะให้เด็กๆถอดบทเรียนเราเรียกว่าถอดบทเรียนเราเรียกว่าถอดบทเรียนก็คือถอดตามหลักปรัชญาของศิษย์พอเพียงเพื่อฝึกกระบวนการคิด แล้วก็ฝึกกระบวนการ ในการทำงานให้กับเด็กๆค่ะ
การที่เราจะออมเราต้องซื่อสัตย์ โดยการที่เราไม่ขโมยเงินของคนอื่นมาใส่ในกระปุกออมสินของตัวเอง และต้องขยัน อดทน อดออม ประหยัด เพื่อที่เราจะได้มีเงินใช้ และก็แบ่งเบาภาระพ่อแม่และครอบครัวด้วยค่ะ
ความสามัคคีในกลุ่ม รับผิดชอบงาน มีน้ำใจ ใฝ่เรียนรู้ ซื่อสัตย์ พอประมาณ คำศัพท์เหมาะกับวัย
สุดท้ายเขาก็ต้องไปค่ะเขาก็แบ่งเวลาของเขาแล้วก็มีการมันเหมือนมีเทคนิคของการแข่งขันเข้ามาด้วยนะบางทีเนี่ย เวลาที่เราแบ่งเป็นบ้านเขาก็จะแบบเด็กเนาะตามภาษาเด็กๆเขาก็จะแบบเอ้ยบ้านนั้นได้กี่บาทแล้วอ่ะเอ้ยแล้วบ้านเราล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแรงเสริมแรงกระตุ้นให้เขารู้สึกว่าเขาต้องทำงานมากขึ้นเพื่อที่ จะได้เท่าๆหรือว่าได้มากกว่าเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เทคนิคของการใช้การแข่งขันบ้างเนาะแข่งขันบ้างก็เพื่อที่จะให้เกิดแรงจูงใจแล้วก็พลังขับในการที่ทำงานให้เขากลับมามองตัวเองแล้วแข่งกับตัวเองสุดท้ายเนี่ยได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นคุณครูเขาจะต้องคอยโค้ชอยู่เพราะว่าครูเขาจะมีครูประจำบ้านอยู่ที่จะคอยกระตุ้นแต่ถ้าเกิดไม่มีการแข่งขันบ้างเลยเขาก็จะแบบเหนื่อยๆเขาจะไม่รู้สึกว่าเอ้ย เขาจะต้องทำได้มากกว่านั้นไหมอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีลักษณะแบบนี้มาด้วย เขาต้องมีเป้าหมายเดียวกันอะ หรือบางทีเขาก็แค่มีเป้าของตัวเองก็ได้การแข่งขันก็แค่ว่าบ้านเราจะให้ได้ประมาณ250อย่างเงี้ย อันนี้คือแข่งกับตัวเองให้ไปถึงตรงนั้นอันนั้นก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สร้างเป้าหมายร่วมให้เขาได้รู้สึกว่าเราจะต้องไปถึงจุดหมายด้วยกันของเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเหลือบมองบ้างก็สร้างแรงว่าเอ้ยเราจะต้องสปีดหน่อยนะเพราะว่าเพื่อนเขาก็แบบเยอะแล้วอะไรเงี้ยมันก็คือเรื่องที่เขาทำเพื่อประโยชน์อย่างทำแล้วก็โรงเรียนเราก็สะอาดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันจะเป็นลักษณะนั้นเป็นงานจิตอาสา
ด้วยกระบวนการบ่มเพาะที่ปลูกความรู้คู่คุณธรรมให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติจริงแล้ว นอกจากเด็กๆจะได้รับความรู้ในแต่ละกลุ่มวิชาแล้ว ยังเป็นการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ ยับยั้งชั่งใจ คิดไตร่ตรอง เรียนรู้และแก้ไขอย่างมีคุณธรรม คิดอย่างมีวิจารณญาณ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองได้ในอนาคต เพื่อเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมครับ
ตั้งแต่แรกๆเลยท่านอาจารย์ดร.อัดองค์เนี่ยท่านเห็นประโยชน์กับการเรียนการสอนแบบนี้ตั้งแต่สมัยนู้นเลยมันกลายเป็นวิถีของเราไปแล้วการเรียนการสอนแบบบูรณาการเนี่ยแหละค่ะ นะคะก็มันตอบโจทย์ได้เยอะมากๆมันต้องใช้เทคนิคการสอนในหลายๆเรื่อง อันแรกเนี่ยใช้แบบ storyline เนาะเพื่อที่จะเชื่อมโยงสาระ ตามกลุ่มการเรียนรู้ต่างๆเพื่อให้เด็กมองเห็นภาพว่า มันคือหนึ่งเดียวกันเราไม่ความรู้ไม่สามารถที่จะแยกเป็นก้อนๆได้ชีวิตจริงเราไม่สามารถแยกได้ ว่าตอนนี้เราใช้วิชาอะไรอยู่แต่พยายามที่จะให้เขาเห็นทุกสิ่งคือเป็นประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะคือเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตจริงได้ในส่วนที่2ก็คือจะเห็นภาพของการเรียนแบบร่วมมือค่ะ การเรียนแบบร่วมเทคนิคเนี้ยสำคัญเพราะว่าเวลาที่เราจัดเด็กๆจะเห็นว่าเราจะจัดเด็กๆเรียนร่วมค่ะป.1 ป.2 ป.3 ถ้าเกิดเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นป.4 ป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 เพราะอะไรเพราะว่าเราอยากให้เด็กๆเขาได้เรียนรู้ร่วมกันพี่ดูแลน้องนะคะฝึกความเป็นผู้นำเป็นผู้ตามนะคะบางทีมีหลายๆเรื่องที่น้องๆก็มาใหม่ๆก็จะมีพี่ๆเป็นตัวอย่างเวลาที่เขาสะท้อนคิดหรือว่าพาทำกิจกรรมน้องๆก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยในขณะเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเรียนแบบร่วมมือนะคะแล้วก็จะคละกันเลยนะคะคละกันเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลายแล้วก็ช่วยกันแล้วก็ครั้งนี้จะมีพี่โตม.4 ม.5 มาช่วยนะคะเพราะว่าเป็นครั้งนี้เป็นเด็กที่กลุ่มใหญ่มากคุณครูก็ไม่เพียงพอก็จะให้พี่มาช่วยดูแลน้องด้วยก็ พี่ๆที่มาดูแลน้องๆเขาก็ได้เรียนรู้ เขาเหมือนเป็นผู้ช่วยของคุณครูอีกทีนึง <laughs> มันเป็นอะไรที่เขาไม่ได้มีโอกาสเรียนในชั้นเรียนหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยกระบวนการเหล่านี้ค่ะเขาก็จะได้ซึมซับ เวลาที่เขาทำงานคุณครูเขาวางแผนยังไงเขาวางแผนกันเองยังไงในการที่จะช่วยน้องๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเทคนิคการเรียนแบบร่วมมือเนาะอย่างที่3ที่มองเห็นภาพก็คือ เราจะใช้สถานการณ์จำลองด้วยอะค่ะก็คือว่าครั้งนี้ค่ะเป็นการเรียนที่เขามีการเตรียมเรื่องของการออมเงินคุณครูน่าจะเล่าให้ฟังแล้วเนาะว่าวิธีการของครั้งนี้ทำอะไรเด็กเขาต้องไปหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเขาต้องไปทำงานเพื่อที่จะหาเงินกันนะคะแล้วก็มาเรียนรู้ในหลักวิชาต่างๆว่าเขาจะต้องทำยังไงนะคะจะต้องออมเงินยังไงหรือว่าต้องมีวิธีการที่จะ พิจารณายังไงก่อนที่ จะใช้เงินนั้นแล้วหลังจากนั้นนะคะเมื่อเรียนรู้แล้วสรุปองค์ความรู้แล้วก็จะเชื่อมโยงไปสู่การใช้จริงๆแล้วแต่ว่าการใช้จริงๆมันทำไม่ได้เนาะเราก็เลยสร้างสถานการณ์จำลองขึ้นมาก็เป็นเทคนิคการสร้างสถานการณ์จำลองให้เด็กๆก็จะเปิดตลาดนะคุณครูก็จะเปิดตลาดให้เด็กๆมีร้านค้าต่างๆนะคะซึ่งคุณครูเขาก็จะมีทั้งร้านค้าที่เป็นสินค้าที่มีประโยชน์เป็นสินค้าที่มีประโยชน์น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลากหลายเพื่อให้เด็กๆครั้งนี้เด็กๆก็จะได้ลงสู่กระบวนการคิดแล้วก็พิจารณาว่าเขาจะซื้ออะไร บ้างนะคะแล้วเขาก็จะต้องดูว่างบประมาณของเขาหรือว่าเงินที่เขามีอยู่เนี่ยมันมีเท่าไหร่เขาจะวางแผนกันยังไงในบ้านของเขาในการที่จะซื้อสินค้าเด็กเขาได้เรียนแล้วไงคะว่าความจำเป็นกับความต้องการมันต่างยังไงถึงเวลาจริงๆเนี่ยเขาจะเลือกอะไรนะคะซึ่งอันเนี้ยก็ต้องไปคอยดูว่าตอนที่เป็นสร้างสถานการณ์จำลอง ตลาดจะเป็นยังไงแล้วเขาก็เดี๋ยวคุณครูเขาก็คงมาสรุปกันว่าสุดท้ายแล้วแต่ละกลุ่มเขาผ่านบททดสอบไปไหมซึ่งเด็กๆจะไม่ทราบ
ด้วยกระบวนการบ่มเพาะที่ปลูกความรู้คู่คุณธรรมให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติจริงแล้ว นอกจากเด็กๆจะได้รับความรู้ในแต่ละกลุ่มวิชาแล้ว ยังเป็นการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ ยับยั้งชั่งใจ คิดไตร่ตรอง เรียนรู้และแก้ไขอย่างมีคุณธรรม คิดอย่างมีวิจารณญาณ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองได้ในอนาคต เพื่อเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมครับ ช่วง Upskill Reskill การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเป็นการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพราะผลลัพธ์ที่ได้นอกจากจะทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ยังส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดทักษะสากล Soft Skills ได้แก่ ทักษะด้านการคิด การสืบเสาะค้นหา การแก้ปัญหา จากการที่ได้ลงมือทำ ซึ่งผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ตลอดชีวิตแล้วคุณครูจะทราบได้อย่างไรว่าการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือของคุณครูมาถูกทาง และนี่คือ PIES PIES หลักพื้นฐานในการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือที่คุณครูต้องมี P Positive Interdependence ในการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ ผู้เรียนต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ภายใต้บรรยากาศความช่วยเหลือที่ส่งเสริมกันได้ เพื่อนได้รับประโยชน์จากเรา ความสำเร็จของกลุ่มคือความสำเร็จของแต่ละคน I Individual Accountability เพราะเด็กแต่ละคนนั้นมีศักยภาพที่ต่างกัน และทุกคนมีความสำคัญต่อกลุ่มทำให้งานกลุ่มสำเร็จ E Equal Participation ทุกคนในกลุ่มต้องให้ความร่วมมือและมีส่วนร่วมในการทำงานกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน เรียนรู้กระบวนการทำงานแบบกลุ่มอย่างสร้างสรรค์ และ S Simultaneous Interaction ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มต้องมีปฏิสัมพันธ์กันตลอดเวลาในการทำงาน เพื่อให้ผู้เรียนฝึกทักษะสังคม รวมไปถึงการสื่อสารด้วย แน่นอนครับว่าในการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใด ต้องมีคุณครูที่เป็นโค้ชคอยเสริมและกระตุ้นให้เกิด PIES เพื่อให้การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเป็นไปอย่างมีเป้าหมายและมีประสิทธิภาพครับ